สยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 181 ชื่อดั้งเดิมของแต่ละจังหวัดและตราประจำจังหวัด โดยดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร เนื่องจากผมเป็นคนเดินทางไปในที่ต่างๆ เกือบจะทั่วทั้งประเทศ ดังนั้นแล้ววันนี้จึงตั้งใจจะพูดคุยเกี่ยวกับชื่อของจังหวัด ซึ่งเป็นชื่อดั้งเดิม อีกทั้งตราประจำจังหวัดด้วย ว่ามีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราไปกันมาหลายจังหวัดมากเลย ตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จ <laughs> เหงื่อจะเยอะไปหน่อย แต่นี้ว่าวันนี้เรามีเรื่องเล่าเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกับในแต่ละที่แต่ละจังหวัดที่เราไป ถามว่าทั่วประเทศไทยหรือเปล่า ยังไม่ทั่วประเทศไทยนะ ใช่ไหม แต่เราก็ไปกันมาเยอะมากเลย ดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เราจะเอาเรื่องเกี่ยวกับตราจังหวัดมาเล่าสู่กันฟังครับ รวมทั้ง มีตราสัญลักษณ์ด้วย แล้วก็เป็นชื่อจังหวัด ซึ่งเป็นชื่อแต่ดั้งเดิมของแต่ละที่ด้วย ลองดูนะครับว่าแต่ละจังหวัดนั้นมีชื่อแต่ดั้งเดิมมาเป็นอย่างไร และมีตราจังหวัดเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกัน
โดยเริ่มจากจังหวัดพื้นที่ทางภาคเหนือก่อนนะครับ มีอยู่ 9 จังหวัด จังหวัดแรกคือจังหวัดเชียงราย ชื่อเก่านั้นคือเวียงชัยนารายณ์ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปช้างสีขาวกับเมฆลอย ที่ขอบตรามีรูปนาคเกี้ยว จังหวัดที่ 2 เชียงใหม่ ชื่อเก่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ หรือเวียงพิงค์ ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปช้างเผือกยืนอยู่ในเรือนแก้ว จังหวัดที่ 3 จังหวัดน่าน ชื่อเมืองเก่าคือนันทบุรี เมืองน่าน หรือเมืองนาน ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระธาตุแช่แห้งบนหลังโคสุภราช จังหวัดที่ 4 จังหวัดพะเยา ชื่อเก่าคือเมืองภูกามยาว หรือพะเยา ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระเจ้าตนหลวงสีโคมดำ ประทับเหนือคว้านพะเยา มีช่อรวงข้าวประดับอยู่สองข้าง และลายกนกเปลว7ลายลอยอยู่ จังหวัดที่ 5 จังหวัดแพร่ ชื่อเก่าคือเมืองพลนคร หรือเวียงโกสัย ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระธาตุช่อแฮ บนหลังม้าแก้วมหาพลอัศวราช จังหวัดที่ 6 แม่ฮ่องสอน ชื่อเก่าคือหมู่บ้านแม่ล่องสอน และเรียกเพี้ยนมาเป็นแม่ฮ่องสอน ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปช้างเล่นน้ำ จังหวัดที่ 7 ลำปาง ชื่อเมืองเก่าคือเขรานคร ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปไก่ ยืนอยู่ในประตูมณฑปวัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดที่ 8 ลำพูน ชื่อเมืองเก่าคือหิริพุนชัย ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระธาตุหิริพุนชัย จังหวัดที่ 9 อุตรดิตถ์ ชื่อเก่าคือ บางโพท่าอิฐ สมัยก่อนเป็นแต่เพียงตำบลเท่านั้น ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปมณฑปประดิษฐานพระแท่นศิลาอาสน์มีลวดลายกนกประกอบ ลำดับต่อมาเป็นจังหวัดในพื้นที่ภาคกลาง ส่วนกรุงเทพมหานครนั้นไม่ถือเป็นจังหวัด เพราะมีการปกครองแบบพิเศษแตกต่างจากจังหวัดทั่วไป จังหวัดที่ 10 กำแพงเพชร ชื่อเมืองเก่าคือ ชากังราว หรือเมืองนครชุม ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปกำแพงเพชร มีใบเสมาประดับเพชร จังหวัดที่ 11 ชัยนาท ชื่อเมืองเก่าเมืองแพรก หรือเมืองสัน ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปธรรมจักรหน้าภูเขา ซึ่งหมายถึงเขาสัพพยาและเขาธรรมามูล จังหวัดที่ 12 นครนายก ชื่อเมืองเก่าคือเมืองนายก ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปช้าง ชูรวงข้าว เบื้องหลังเป็นลอมฟาง จังหวัดที่ 13 นครปฐม ชื่อเมืองเก่าคือเมืองนครชัยศรี หรือเมืองศรีวิชัย ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระปฐมเจดีย์ประดับด้วยเครื่องหมายเลข 4 ในพระมหาพิชัยมงกุฎ จังหวัดที่ 14 นครสวรรค์ ชื่อเมืองเก่าคือ เมืองพระบาง หรือเมืองชอนตะวัน ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปวิมานสามยอด จังหวัดที่ 15 นนทบุรี ชื่อเมืองเก่าคือ บ้านตลาดขวัญ เมืองนนทบุรีศรีมหาสมุทร เมืองนนทบุรีศรีมหาอุทยาน เมืองนนทบุรีศรีเกษตราราม ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นหม้อน้ำดินเผาลายวิจิตร หมายถึงชาวจังหวัดนนทบุรีมีอาชีพทำเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งมีชื่อเสียงมาช้านาน จังหวัดที่ 16 ปทุมธานี ชื่อเมืองเก่าคือเมืองสามโคก หรือเมืองปทุมธานี ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปบัวหลวง ชูรวงข้าว ชูช่อเหนือน้ำ จังหวัดที่ 17 พระนครศรีอยุธยา ชื่อเมืองเก่าคืออโยธยา อโยธยาศรีรามเทพนคร กรุงเทพธรวดีศรีอยุธยา ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปสังทักษิณวัตรประดิษฐานอยู่บนพานแว่นฟ้าในปราสาท จังหวัดที่ 18 พิจิตร ชื่อเมืองเก่านั้นคือเมืองสะหลวง เมืองโอคบุรี เมืองชัยบวร เมืองปากยม ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปต้นโพริมสระหลวง จังหวัดที่ 19 พิษณุโลก ชื่อเมืองเก่าคือเมืองสองแคว ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระพุทธชินราช พระคู่บ้านคู่เมืองพิษณุโลก จังหวัดที่ 20 เพชรบูรณ์ ชื่อเมืองเก่าคือเพชรบุระ ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปเพชรกับภูเขาและไร่ยาสูบ จังหวัดที่ 21 ลพบุรี ชื่อเมืองเก่าคือระโว ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระนารายณ์สี่กร ประทับยืนอยู่บนพระปรางสามยอด จังหวัดที่ 22 สมุทรปราการ ชื่อเมืองเก่าคือเมืองพระประแดง เมืองนครเขื่อนขันธ์ จังหวัดพระประแดง ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดที่ 23 สมุทรสงคราม ชื่อเมืองเก่าคือแม่กลอง ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปกลองลอยน้ำ จังหวัดที่ 24 สมุทรสาคร ชื่อเมืองเก่าคือ สาครบุรี ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปเรือสำเภาจีนในแม่น้ำท่าจีน จังหวัดที่ 25 สิงห์บุรี ชื่อเมืองเก่าคือ สิงหราชาธิราช เมืองสิงหราชา เมืองสิงห์ ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน ในวงกลม รอบวงกลมนั้นเป็นแถบสีธงชาติ จังหวัดที่ 26 สุโขทัย ชื่อเมืองเก่าคือศรีสัชนาลัย ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ประทับนั่งอยู่บนพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ จังหวัดที่ 27 สุพรรณบุรี ชื่อเมืองเก่าคือธารวดีศรีสุพรรณภูมิ พันธุมบุรี สองพันบุรี อู่ทอง ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปการทำยุทธหัตถีระหว่างสมเด็จพระนเรศวรกับพระมหาอุปราชา มังกยอชวา ที่ตำบลหนองสาหร่าย ในปีพ.ศ. 2135 จังหวัดที่ 28 สระบุรี ชื่อเมืองเก่าคือหารลี ปากเพียว ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปมณฑปพระพุทธบาทสระบุรี จังหวัดที่ 29 อ่างทอง ชื่อเมืองเก่าคือวิเศษชัยชาญ ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปรวงข้าวในอ่างน้ำสีทอง จังหวัดที่ 30 อุทัยธานี ชื่อเมืองเก่าคืออุทัย หรือเมืองอุทัย ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระปฐมบรมมหาชนก เบื้องหลังคือเขาสแกกรัง ลำดับต่อไปเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีด้วยกันทั้งหมด 20 จังหวัด จังหวัดที่ 31 กาฬสินธุ์ ชื่อเมืองเก่าคือ บ้านแก่งสำเริง หรือบ้านแก่งสำโรง ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปตินชาติ คือหญ้ากาฬสินธุ์ บึงน้ำสีดำ ภูเขาและเมฆ จังหวัดที่ 32 ขอนแก่น ชื่อเมืองเก่าคือเมืองขามแก่น ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระเจดีย์ก่อไว้บนตอไม้ หมายถึงพระธาตุขามแก่น จังหวัดที่ 33 ชัยภูมิ ชื่อเมืองเก่าคือ บ้านหลวง ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปธงสามชาย อันเป็นธงชัยประจำกองทัพสมัยโบราณ จังหวัดที่ 34 นครพนม ชื่อเมืองเก่าคือ มรุกขนคร เมืองศรีโคตบูรณ์ ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระธาตุพนม จังหวัดที่ 35 นครราชสีมา ชื่อเมืองเก่าคือ โคราช หรือโคราคะ เมืองเสมา ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี หน้าประตูชุมพล จังหวัดที่ 36 บึงกาฬ ชื่อเมืองเก่าคือ ชัยบุรี ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นภูทอก บึงโขงหลง และต้นไม้ จังหวัดที่ 37 บุรีรัมย์ ชื่อเมืองเก่าคือ โนนม่วง หรือแปะ ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปเทพยดาฟ้อนรำหน้าปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดที่ 38 มหาสารคาม ชื่อเก่าคือ บ้านลาดกุดยางใหญ่ ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปทุ่งนาและต้นลัง จังหวัดที่ 39 มุกดาหาร ชื่อเมืองเก่าคือเมืองมุกดาหาร ตราประจำจังหวัดเป็นรูปปราสาทสองนาง สถิตประดิษฐานแก้วมุกดาหาร จังหวัดที่ 40 ยโสธร ชื่อเมืองเก่า สมัยก่อนเป็นหมู่บ้านเรียกบ้านสิงห์ท่า ต่อมายโสธรมีฐานะเป็นเมืองประเทศราช ขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระธาตุอนนท์ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองในวัดมหาธาตุ มีสิงห์ขนาบอยู่สองข้าง มาจากชื่อที่ตั้งแต่เดิมคือบ้านสิงห์ท่า รูปดอกบัวบาน หมายถึงจังหวัดยโสธร แยกมาจากอุบลราชธานี รัศมีบนยอด 8 แฉก หมายถึงอำเภอทั้ง 8 ของจังหวัด จังหวัดที่ 41 จังหวัดร้อยเอ็ด ชื่อเมืองเก่าคือ สาเกตนคร หรือเมืองร้อยเอ็ดประตู ตราประจำจังหวัดเป็นรูปศาลหลักเมือง บนเกาะกลาง บึงพลาญชัย ด้านหลังเป็นรูปพระเจดีย์ชัยมงคล โดยมีกรอบรูปวงกลม เป็นรูปรวงข้าวล้อมรอบ จังหวัดที่ 42 เลย ชื่อจังหวัดหมู่บ้านแห่ หรือเมืองเลย ตราจังหวัดเป็นรูปพระธาตุศรีสองรัก เบื้องหลังเป็นทิวเขา จังหวัดที่ 43 สกลนคร ชื่อเมืองเก่าคือ เมืองหนองหานหลวง หรือสกลทวาปี ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปพระธาตุเชิงชุม หน้าหนองหานหลวงและดอนสวรรค์ จังหวัดที่ 44 สุรินทร์ ชื่อเมืองเก่าคือประทายสมัน ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระอินทร์ประทับนั่งอยู่บนศีรษะช้างเอราวัณ หน้าปราสาทหินศรีขอนภูมิ จังหวัดที่ 45 ศรีสะเกษ ชื่อเมืองเก่าคือเมืองขุขันธ์ ตราจังหวัดเป็นรูปปางกูบ มีดอกลำดวน6กลีบรองรับอยู่เบื้องล่าง จังหวัดที่ 46 หนองคาย ชื่อเมืองเก่าคือบ้านไผ่ ตราจังหวัดเป็นรูปกอไผ่ริมหนองน้ำ จังหวัดที่ 47 หนองบัวลำพู ชื่อเมืองเก่าคือนครเขื่อนขันธ์ กาบแก้วบัวบาน หรือเมืองกมุทาไสย ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประทับยืนอยู่หน้าศาลาหลังเป็นหนองบัวลำพู จังหวัดที่ 48 อุดรธานี ชื่อเมืองเก่า บ้านหมากแข้ง หรือบ้านเดือหมากแข้ง ตราประจำจังหวัดเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวน เทพประจำทิศเหนือ จังหวัดที่ 49 อุบลราชธานี ชื่อเมืองเก่า ดอนมดแดง หรือดงอู่ผึ้ง ตราจังหวัดเป็นรูปดอกบัวพ้นน้ำ จังหวัดที่ 50 อำนาจเจริญ ชื่อเมืองเก่าคือเมืองค้อ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระมงคลมิ่งเมือง พระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัด ภูมิภาคต่อไปทิศตะวันตก มีอยู่ด้วยกัน 5 จังหวัด จังหวัดที่ 51 กาญจนบุรี ชื่อเมืองเก่าคือปากแพรก หรือศรีชัยยะสิงหปุระ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปด่านพระเจดีย์3องค์ จังหวัดที่ 52 ตาก ชื่อเมืองเก่า เมืองตาก ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปพระนเรศวรทรงหลั่งทักษิโณทกเหนือคอช้าง จังหวัดที่ 53 ประจวบคีรีขันธ์ ชื่อเก่าคือ เมืองมางนาลม เมืองมางนารัง เมืองกุย ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์และมีเกาะหลักอยู่เบื้องหลัง จังหวัดที่ 54 เพชรบุรี ชื่อเมืองเก่า พริบพลี หรือศรีชัยวัชรบุรี ตราจังหวัดเป็นรูปทุ่งนา ตาลโตนด และพระนครคีรี จังหวัดที่ 55 ราชบุรี ชื่อเมืองเก่า เมืองราชบุรี หรือมณฑลราชบุรี ตราจังหวัดเป็นรูปเครื่องราชกักุฏภัณฑ์2ชนิด คือพระบาทเชิงงอน และพระแสงขรรค์ชัยศรี ลำดับต่อไปเป็นภูมิภาคตะวันออกมีอยู่ด้วยกัน 7 จังหวัด จังหวัดที่ 56 จันทบุรี ชื่อเก่าคือควนคาบุรี เมืองกาไว เมืองจันทบูรณ์ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปกระต่ายบนพระจันทร์ ตรานี้เป็นตราเดิมในธงประจำกองลูกเสือมณฑลจันทบุรี จังหวัดที่ 57 ฉะเชิงเทรา ชื่อเมืองเก่าคือแปดริ้ว ตราประจำจังหวัดเป็นพระอุโบสถหลังใหม่ วัดโสธรวราราม วรวิหาร จังหวัดที่ 58 ชลบุรี ชื่อเมืองเก่าคือเมืองพะรด เมืองศรีพะโล เมืองพญาแร่ เมืองบางปลาสร้อย เมืองพนัสนิคม เมืองบางละมุง เมืองชลบุรีศรีมหาสมุทร ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปเขาสามมุขและริมทะเลอ่าวไทย จังหวัดที่ 59 ตราด ชื่อเมืองเก่าคือ กราด หรือเมืองตราด ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปโป๊ะเรือใบและเกาะช้าง จังหวัดที่ 60 ปราจีนบุรี ชื่อเมืองเก่าคือ เมืองพระรถ เมืองศรีมโหสถ เมืองอรัญญบุระ ตราจังหวัดเป็นต้นศรีมหาโพธิ์ จังหวัดที่ 61 ระยอง ชื่อเมืองเก่าคือ ระยอง ตราจังหวัดเป็นรูปพลับพลาที่ประทับของรัชกาลที่ 5 บนเกาะเสม็ด จังหวัดที่ 62 สระแก้ว แต่ก่อนไม่ได้เป็นจังหวัดเป็นกิ่งอำเภอ ชื่อมาจากสระน้ำกลางเมือง รูปตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระประทับยืนอยู่บนดอกบัว ภูมิภาคสุดท้าย ภาคใต้ 14 จังหวัด จังหวัดที่ 63 กระบี่ ชื่อเก่า แขวงเมืองกะปาไสย ตราจังหวัดเป็นรูปกระบี่ไขว้ เบื้องหลังเป็นภูเขาและทะเล จังหวัดที่ 64 ชุมพร ชื่อเก่าคือชุมนุมพล ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปเทวดาสตรี ยืนประทานพร อยู่ที่หน้าค่ายมีต้นมะเดื่อขนาบอยู่สองข้าง จังหวัดที่ 65 ตรัง ชื่อเมืองเก่า เมืองทับเที่ยง เมืองควนบุรี ตราจังหวัดเป็นรูปกระโจมไฟ ท่าเรือ และลูกคลื่นในท้องทะเล จังหวัดที่ 66 นครศรีธรรมราช ชื่อเก่าคือ เมืองตามพรลิง สิริธรรมนคร ศรีธรรมราช ตราจังหวัดนั้นเป็นพระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช มี 12 นักษัตริย์รายล้อม จังหวัดที่ 67 นาราธิวาส เมืองเก่าชื่อ มะนาลอ บางนารา เมืองละแงะ ตราประจำจังหวัดนั้นเป็นรูปเรือกอและกลางใบแล่นลมเต็มที่ ภายในใบเรือนั้นเป็นรูปธงช้างเผือกทรงเครื่องคชาภรณ์ รูปช้างนั้นเป็นเครื่องหมายของพระศรีนารารัตนราชกิริณี ช้างสำคัญที่ทางจังหวัดนราธิวาสได้น้อมถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อปีพ.ศ.
2520 68 จังหวัดปัตตานี ชื่อเมืองเก่า เมืองตานี ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปปืนใหญ่ ศรีปัตตานี หรือนางพญาปัตตานี จังหวัดที่ 69 พังงา ชื่อเมืองเก่าคือ เมืองภูงา บ้านกระภูงา พิงงา ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปเรือขุดเหมือง เขารูปช้าง และเกาะตะปู จังหวัดที่ 70 พัทลุง ชื่อเก่าคือ คูหาสวรรค์ ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปเขาอกทะลุ จังหวัดที่ 71 ภูเก็ต ชื่อเมืองเก่าคือ ปูกิจ ภูกิจ จังซีลอน ถลาง ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรี ท้าวศรีสุนทร วาดจากของจริง จังหวัดที่ 72 ระนอง ชื่อจังหวัดเก่าคือ เมืองแร่นอง ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปปราสาทตั้งอยู่บนภูเขา มีเลข 5 ไทยประดิษฐานอยู่บนพานแว่นฟ้า จังหวัดที่ 73 สตูล ชื่อเก่าคือ มูเกมสโตยละงู ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปพระสมุทรเทวา ประทับนั่งบนแท่นหิน เบื้องหลังเป็นพระอาทิตย์อัสดง จังหวัดที่ 74 สงขลา ชื่อเมืองเก่านั้น สิงหนคระ สิงหลา สิงขร ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปสังวางอยู่บนพานแว่นฟ้า จังหวัดที่ 75 สุราษฎร์ธานี ชื่อเมืองเก่าคือ เมืองไชยา เมืองกาญจนดิษฐ์ ตราประจำจังหวัดเป็นรูปพระบรมธาตุไชยา จังหวัดที่ 76 ยะลา ชื่อเมืองเก่า ยาลอ ตราจังหวัดนั้นเป็นรูปคนทำเหมืองดีบุก ครับ ทั้งหมดนี้เป็นชื่อจังหวัดแต่ดั้งเดิม และตราประจำจังหวัด หวังว่าทุกท่านที่ได้ชมคลิปจะถูกใจสำหรับรายการสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ 181 นี้นะครับ หากชื่นชอบและเห็นว่าเป็นสาระประโยชน์ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่จัดทำ อีกทั้งเพื่อจะได้ไม่พลาดในการที่จะติดตามชมคลิปในครั้งหน้า ซึ่งผมจัดทำอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ผมดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูร ขอทุกท่านที่ได้ชมคลิป ได้อ่านบทความ มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ